ม่าใครครับปุ่นงามเนาะผ่านมาชิบห่านชิบห่านนี่กรบสบายดีเนาะเอฟซีอ้าวแมนนี่โปเซะเนาะทุกคนเนาะตอนนี้คราก็ได้อยู่ที่ตลาดแรงเนาะเพราะว่าเขาไปซิมาซื้อของกินเมื่อกินแรงเนาะ กับผู้ว่าชี้ซื้อยังเนาะเด้ครับกลับไปเบิ่งกันเลยว่าของในตลาดแดงเบริรงนกุฏพรชขยสวรรค์เขตนั้นมีอย่างแน่นเนาะตอนนี้เรากลับกำลังสิ้อยังข้าไปเนาะกับคนรลายพอสมควรมาซื้อของกินเนาะนี่เป็นตลาดแรงเบรืร,ร,บรนนน์นกุฏพรชังสวรรค์ตเขิเนาะกับคนกับร้ายพอสมควรเพราะว่าเจ้ามาซื้อของเมื่อกินแรงเนาะ มีหลายคนกับพู้ิซื้อ,อยังมันองนะจ๊ะนะร่ขคองกินยังกันหลายพื่อนวนเนาะ แล้วก็จะเลาะเบิ้องจทั่วก่อนเลาค่อยซื้อเนาะบัวซิีิชังเป็นตาเอามากินว่มีจัส่วนมากก็จะมีแต่พวกผักพวกไก่พวกปลาเนาะ กับโอ้สิซืยังมากินเนาะนี่เฮาเลาะเบิ่งกะทั่วแล้วຊิหาซื้อ้วกินมาเลย ก็จะซื้อปลาเนาะปลามีโตมีโตนี่โตหาวพันนี่บอโตไยก็มีทำาตหาวพันนะโตโตเร้าเนี่ยตัว้าเาตัวหนึงคนกับคนขายจะลยเนาะตลอดเลย เบายด้พลี่เฮ้ยมาให้ได้เลยิเออม่ใเจอเป็นยูทูบเบอร์เพิ่นเลยก็ได้เออซื้อปลาแล้วซื้อของมากินแรงมาเลยหาเลาะไก่อนเลย เ้อาสวัสดีสวัสดีอันนี้ก่ะจะเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่เนาะที่เป็นกระเฮ็ดยูทูบเหมือนกันอยู่บ้านเดียวกันเนาะทหารทหารเจ้าไปฮาร์ดจับตัวทหารมากกับบูมี่แล้วว่าไ <c oughs> ด้ <c oughs> ก็ได้วพวกอ้าว าเจ้าสามันกมีลูกตว่ายกใหม่จะเงินจะเส้าหันน่งบุมีอู่ส้าันมหานมากน้ำหมดก็มีมากวายมีน้อพวกวายพวกใครหมดใขรหมดแรงนี่ได้แต่ว่ามาทนส่อแล้วก็พวกผักนีลายสุดของผัก

ปลาเมือ่อต้มแล้วก็ยังบีไคเนาะยังไม่ซื้อีไเห็นล้วกุ้ีไคใคน่ายชีไคในี่าีอนอะไรจุกนี่ีจุกนี่หาพันหเอาหาพันฝาดีเบอวมีอยู่

สีผักกันนะครับโอ้โหข้าซช้สยังออะขอไปไบโหลดก่อคนกับคนขางทีจะร้ายเนาะแต่ว่า ของกินกระส่วนมากมีแต่ปลา,าเนาะเขาอันนี้ก็อทเป็นรถไปสภาพมันกระซงเชงในหน่อยหนึ่งนนเนาะนเาะแบบเขาก็ได้ซื้อไปกบบมีปาลาอะไรแบบมีปลามีมีแต่ปลาเลนี่ยเนาะแล้วเขาก็ซื้อแล้วอื่นที่มากินอีกเนาะบาหูเขาจะซื้อ,อยังอีกอ่ะเขากลับไปซื้อกันอีกเนาะเพราะว่าเขาจะมาเห็ดกินแรงนะถ้ามีแต่ปลาอย่งยงางเดียวกทโอ้ยคือจะโบแซบันบบไหนเนาะเออ แซ่บอยู่กับปปลาไห้เพราะว่ามันมีคลองอันเดียวนะเราไปซื้อเนาะเอาผู้เซ่นทงไทรไ์ไอ้ก็อสองทงโอ้โหเส้นไปสองทงเนานะเคาก็ไปซื้อแนวอื่นต่อไม่หัวจีซื้ออ,งงอย่างเนาะเพราะว่า หลายละว่าส่วนมากก็จะมีแต่ผักของใส่ส่วนโตอย่างต่างๆเลยนะเขาขับปุ่นแนๆ่ๆโลเทอะไรขับปุ่นเขาขับปุ่นโลหนึ่ง ไม่ฆ่าใครครับปุ่นงามเนะาะผ่นมาชิบผ่านชิบผ่านนี่464ื้อขอใจสืขัปุ่นแวเนอะโอ้ยซื้อ,อยังยี ซื้อข้าวปุ่นซื้อุ้นเส้นเรียบร้อยก็ยังเหลือพักซื้อของจะซื้ออพักบ้องเลยเนะี่ยอากาศเขาก็อจอยแท้ระกาศเลย ทุกไซส์ไร้มืออะไนั่นนี่เดี๋ยวเอาพักรงค่อยแหละเก็บเค็มใหะได้สามสิบบอ

Ông đang chim suki kỳ này anh ơi Ông rồi À tôi bỏ ừ. bỏ tôi giang ไปสื่อจิตวิญญาณไหลายอย่างเอาไปสื่อไปรอบสองก็จะมีขุนเส้นเนาะขุนเส้นแล้วก็ตัวฮาชิมาเฮตุเก้กินละก็ต้มปลาเนนกินเนาะตุบะค่อยกินเนาะ เราเขาซื้อหมกม่กวงปไปนน้ำบริษายเขาซื้อหาพันโคตรหลายเนาะแต่ว่าเาซื้อเมื่อไว้ต้มใส่ยังในหลายอย่างเนาะกะเบิดเงินไปประมาณสองแสนเนาะสองแสงนกว่านี่แหละสองแสนกว่านี่แหละเกือบสองแสนเนี่ยเนาะทักทิ่นี่กอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ักประเทศไทยตรงนี้โปรเซ่เนาะทักทิ่นี่กัขอตัวลาก่อนเนาะ